ซุ่มคบพระเอกร่วมช่องเรือนหอปล่อยร้าง ปราง กัญญ์ณรัณเสียดายรักสิบปี โต้งทูพีเหลือตัวคนเดียวไร้เงาเจ้าบ่าว เริ่มเท้าความเส้นทางรักโต้งทูพี ปราง กัญญ์ณรัณพอสังเขปต้องย้อนกลับไปตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย ปรางและโต้งเริ่มคบหาดูใจกันรอบแรก ปรางเคยเผยว่าตอนนั้นด้วยความที่ยังเด็กมาก ความรักที่มีให้กันก็มี แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันมาก พยายามปรับจูนกันมาเรื่อยๆ แล้วตอนนั้นเธอมีความฝัน เลยคิดว่าถ้ายังต้องมาให้เวลามานั่งปรับจูนกับแฟนอยู่ มันก็จะไปไหนไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเลิกกันไปนานสองปี ซึ่งตอนนั้นโต้งได้เริ่มเป็นนักร้องแล้ว และปรางก็เริ่มเข้าวงการด้วยเช่นกัน ทำให้ในช่วงเวลาสองปีนั้นทั้งคู่ไม่ได้เจอและไม่ได้คุยกันอีกเลย ซึ่งรวมแล้วประมาณสี่ปีที่คบกัน โดยปรางเคยเล่าไว้ในรายการว่าหลังจากเลิกกันแล้ว แม้กระทั่งตอนบังเอิญเจอยังต้องหลบหน้า เพราะไม่รู้จะเริ่มต้นทักกันอย่างไร แต่ด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทักทาย ทำให้ปรางตัดสินใจส่งข้อความไปขอโทษโต้งที่ไม่ได้ทัก ทางด้านโต้งก็เอ่ยขอโทษกลับมาเช่นกัน พร้อมกับบอกว่าว่างๆมาเจอกันกินข้าวกันได้ไหม จากนั้นนิยามรักภาคสองก็เริ่มรันต่ออย่างหวานชื่นปรางโต้งกลายเป็นคู่รักของวงการบันเทิงที่หวานมากๆ ไปออกเดทเหมือนจีบกันใหม่ เรียกว่ากลับมาคบกันมันดีมากๆ โดยเฉพาะเรื่องความเสมอต้นเสมอปลายของโต้งที่ทำให้เธอเสมอ ซึ่งคนภายนอกเองที่มองคู่นี้ก็พูดเหมือนกันว่าดูเหมาะสมน่ารักสุดๆ ต้องบอกว่าเพราะต่างคนเริ่มมีผลงานเยอะและมีชื่อเสียงที่โด่งดัง แน่นอนว่าความรักของทั้งคู่จึงอยู่ในสปอตไลท์ตลอดเวลา เมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความรักของทั้งคู่สุกงอม ทำให้โต้งรวบรวมความกล้าตัดสินใจเซอร์ไพรส์ขอปรางแต่งงานในทริปที่ไปอเมริกา ในบรรยากาศที่แสนเรียบง่ายแต่โรแมนติกมาก ซึ่งตอนนั้นทุกคนร่วมแสดงความยินดี เพราะลุ้นอยากเห็นคู่นี้เข้าประตูวิวาห์เต็มที แต่ทว่าเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคนตาดีเห็นทั้งคู่ unfollow ไอ จี กันไม่นาน ก็กลับมา follow กันเหมือนเดิม แถมเพจชื่อดังเคยเผยคำใบ้และชาวเน็ตหลายคนต่างพุ่งเป้าไปที่คู่นี้ และยังตอกย้ำกลิ่นไม่ดีถึงสัมพันธ์ครั้งนี้ เมื่อสาวปรางไปทะเลไร้หัวใจจากการกดไลค์สักดวงของแฟนหนุ่ม และเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยแถมยังโสดหมาดๆสำหรับปราง กัญญ์ณรัณ โดยเมื่อวันที่ผ่านมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยเธอเผยว่าแฮปปี้กับชีวิตโสด และตอนนี้ขอโฟกัสที่เรื่องงานเป็นหลัก จริงอย่างที่หลายคนพูดว่าโสดแล้วงานรุม หลายๆคนเชียร์คู่จิ้นกับปั้นจันก็สบายใจ และยังตลกเวลาฝ่ายชายให้สัมภาษณ์ ปั้นจันเป็นเหมือนพี่ชายและคนในครอบครัว ฟ้าลิขิตมาแล้วให้เป็นพี่น้องกับปั้นจันแบบไม่ต้องแต่งงาน นอกจากนี้ปรางยังเผยต่ออีกว่าหลังโสดก็โดนหนุ่มในช่องตามจีบ ก็ได้ปั้นจันช่วยสกรีนช่วยดูให้ แต่ขอไม่บอกว่าหนุ่มที่จีบนั้นคือใคร หากใครเข้ามาก็ยินดีให้จีบ แต่ตอนนี้ไม่ได้รีบเรื่องความรัก แต่เอาเป็นว่าต้องมารอลุ้นกับความรักครั้งใหม่ของสาวปรางกันค่ะ ว่าหนุ่มที่ตามจีบคนนี้เขาคือใคร